นะหนักหน่วงอยู่นะทุกคน โอ้โหดอกนี้คูณสองไปดิสามร้อยห้าสิบสองบาท วายมาสองตัว มายกแผง สามพัน บาทนะทุกคนนะ หมดหรือยัง หมดหรือยังมาอีกแล้วคูณสี่ไปดอกนี้ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะทุกคน โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะคะเป็นเกมใหม่เหมือนกันนะคะในค่าย พี จี แต่เราไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็เลยมาจัดทุนแค่ ห้าสิบ บาทนะคะทุกคนทุนแค่ห้าสิบ บาทนะไปรู้มาว่าช่วงนี้เนี่ยเกมมันบั๊กอยู่นะ พี จี มันบั๊กอยู่นะทุกคนนะก็เลยมาจัดหน่อยอันนี้ก็คือที่เราเล่นไว้เมื่อคืนนะทุกคนก็คือแบบแต่ไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะแค่ลองเล่นดูก็แบบ นะได้มาเบาๆอ่ะเพื่อนๆนะเช้านี้ก็เลยมาแบบว่าจัดให้เพื่อนๆดูกันสักหน่อยนะกลัวจะคิดว่าแบบเออขายขำอะไรหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะหน้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันเลยนะคะทุนห้าสิบบาทอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเนี่ยนะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะปะ เดี๋ยวเราเริ่มปั่นกันเลยทุนห้าสิบบาทก็จะเล่น bet แค่ bet ต่ำสุดมันสี่บาทเนาะเราก็จะเล่นแค่ bet สี่บาทก่อนนะคะทุกคน อ่าเข้ามาหนึ่งบาทแล้ว เออ เอมาเจ็ดบาท เอออย่างนั้นแหละ วาย วาย สวยๆคูณสองไปยี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆ คูณสี่ไปดีหนึ่งบาท โอ้โห ไปต่อ เออโอ้โห เอ มายกแถบไปเลยสองร้อยแปดสิบแปดบาท มาอีกหนึ่งบาทนะคะเพื่อนๆโอ้โหเกินนะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแบบรวดเร็วทันใจนะทุกคนบอกแล้วนะเราเล่นเรานั่งเล่นตั้งแต่เก้าโมงแล้วตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นแล้วนะก็เลยมาจัดให้ดูนะคะว่าแบบว่าเกมมันไอ้นี้จริงหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวเพิ่ม bet เป็น bet สิบสองบาทเลยแล้วกันนะตอนนี้ขึ้นมาสามร้อยหกสิบบาทแล้วนะกำไรสามร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะคือถ้าไม่เน้นกำไรเยอะเนี่ยก็เลิกได้ก็เลิกไปเลยนะทุกคนจริงๆ เออโอ้โหคิวยกแผงสองร้อยสามสิบบาทคูณสี่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทหนังสือหรือจดหมายคูณสี่ไปอีก โอ้โหวายมาอีกยี่สิบแปดบาทนะคะเพื่อนๆเงินรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วทุกคน หนึ่งพันห้าสิบหก บาทนะทุนห้าสิบบาทตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะเพื่อนๆมันก็เร็วเกินนะทุกคนเพิ่ม bet ไปเลยสิคะรออะไรล่ะเออ ก็เพิ่ม bet ไปเลยสิคะ Scatter ทุกคน scatter เข้ามาแล้ว โอ้โหคูณแปดนะทุกคนเราได้มาคูณแปดนะคะทุกคนนะ scatter สี่ตัว free spin อีกแปดรอบเลยเข้า free game เอง bet ยี่สิบทุกคนขอให้แบบว่าปังๆเลยนะขอปังๆเลยนะ เข้ามาคูณแปดไปสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะคะเพื่อนๆคูณแปดไปอีกหกสิบสี่บาทวายมาคูณแปดอีกหกสิบสี่บาททุกคน โอ้โห มาอีกสามสิบสองบาทนะคะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วนะคะดอกแรกได้มาสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะคะเพื่อนๆอีกตั้งเจ็ดรอบเนี่ยทุกคนไปต่อจะไปต่อรออะไรล่ะ คูณแปดไปร้อยหกสิบบาท เอเอเอมาอย่างนั้นแหละตัวนี้เป็น Y นะทุกคนเออสวยๆคูณแปดไปร้อยหกสิบบาทนะคะ อือมาอีกร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆสิบไหม โอ้โห ผ่านไปสองรอบได้มาอีกแล้วนะคะห้าร้อยยี่สิบแปดบาทนะเพื่อนๆนะ ไปต่อไปต่อไปต่อนะคะทุกคนนะ เออไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะทุกคนนะ หุยอีกรอบเดียวเท่านั้นตอนนี้ได้มา หนึ่งพันแปดสิบแปด เลยคูณสิบ อุ้ยได้ free spin มาเพิ่มอีกหนึ่งรอบ คูณสิบไปสิบบาท โอเคนะคะทุกคนนะเข้า free game นะได้มาทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาทนะคะเพื่อนๆโอ้โหทุนห้าสิบบาทตอนนี้มีอยู่ สองพันสี่ร้อย นะเกินไปนะทุกคนไปเพิ่ม bet เป็น bet สี่สิบบาทสักหน่อยนะคะทุกคนคูณมาอ้าวไม่มีคูณ เอโอ้โหทุกคน เออดอกนี้หกสิบแปดบาทเพื่อนๆ เอมาเอ้ยเคเคเค ถ้ามีตัวคูณนะหนักหน่วงอยู่นะทุกคนโอ้โหดอกนี้คูณสองไปดิสามร้อยห้าสิบสองบาทวายมาสองตัวมายกแผง สามพัน บาทนะทุกคนนะหมดหรือยังหมดหรือยังมาอีกแล้วคูณสี่ไปดอกนี้สี่ร้อยสี่สิบแปดบาทนะทุกคนโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะทุกคนตอนนี้มีอยู่ หกพันสามร้อย แล้วแป๊บเดียวนะคะทุกคนทุนแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเพื่อนๆโอ้โห bet หกสิบมันเยอะไปอะ bet สี่สิบเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โหนี่ก็คือได้กำไรแล้วเดี๋ยวจะเลิกเล่นเลยละกันเนาะทุกคนได้กำไรแล้วเดี๋ยวเลิกได้ก็เลิกนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้มาอีก สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาททุกคน โอ้โหเข้ามาอีกสามร้อยสามสิบหกบาทอู้ยหัวจะปวดนะเจออย่างนี้นะทุกคนเข้ามาแบบเกินเบอร์นะคะเพื่อนๆ มันก็เกินไปนะบางทีอะทุกคนจริงๆนะมันบั๊กแน่นอนต้องมาลองเล่นแล้วทุนห้าสิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาทร้อยหนึ่งเนี่ยอยู่ได้แน่นอนนะทุกคนนะเราแบบแนะนำเลยนะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะกดคลิกเข้าไปกันได้เลย scatter bet หกสิบเลยนะ โอ้โหทุกคน scatter เข้า bet หกสิบกะจะเลิกเล่นแล้ว scatter เข้ามาแบบ โอ้โหทุกคนกะจะเลิกเล่นแล้ว scatter เข้ามาเฉยเลยเพื่อนๆ โอ้โห คูณแปดไปดิเก้าร้อยหกสิบบาท โอ้ยพอได้ก็พอนะทุนห้าสิบบาทจะแตกอะไรขนาดนั้นนะทุกคนมันเกินไปนะบางทีอะ ไปต่อไปต่อไม่ต้องให้อะไรเราแล้วนะพอแล้วนะเยอะแล้วนะทุกคนนะ เออนั่นแหละสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาลองเล่นลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะคือโปร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลอง add ไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินกันก่อนได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวจบฟรีเกมนี้คือจะเลิกเล่นแล้วจะไปถอนเงินเลยนะคะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะทุกคนมัน bug แน่นอนนะเกมอ่ะจริงๆ พี จี นะช่วงกำลัง bug นี่แหละทุกคนคือช่วงที่เวลาเราควรเอากำไรจากตรงนี้นะทุกคนนะ ทุนแค่ห้าสิบเท่านั้นนะกับเกมนี้นะปกติเกลือชิบหายนะทุกคน มา หนึ่งพันแปดร้อย บาท รอบสุดท้ายละ คูณสิบสี่ปลายสี่ร้อยยี่สิบบาทยังจะได้ฟรีมาเพิ่มอีกเหรอ ไปต่อไปต่อจ้า โอเคจบที่ สิบเอ็ด free spin สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นแค่นี้เลยนะทุกคนจะเลิกเล่นจริงๆแล้วนะคะทุนห้าสิบบาทแตกมา หมื่นสองพัน นะมันเกินไปนะทุกคนนะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าสนใจก็ add ไลน์เข้าไปกันได้เลยหรือจะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยสมัคร user ฟรีนะคะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย